สวัสดีครับ ร้านเพชรพลอยพงศกรนะครับ ร้านอยู่ที่แม่กลองนะครับ พี่ๆสามารถนัดรับได้ที่ JJ Mall นะครับ กรุงเทพมหานครนะครับ หรือเข้ามารับที่ร้านได้นะครับ สั่งออนไลน์ได้นะครับ มีโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ สินค้าสั่งออนไลน์มีวงเงินรับประกันทุกชิ้นนะครับ มั่นใจได้ว่าสินค้าปลอดภัยถึงมือแน่นอนครับ ก่อนพี่ๆรับชมสินค้าแล้วกดให้พี่กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตก่อนใคร ขอบพระคุณครับ แหวนสามสีโบราณ ประดับด้วยทับทิม มรกต เพชรซีก ขนาด 0.40 กะรัต ตัวเรือนทองคำ 75% หนักรวม 6.7 กรัม ไซส์แหวน 57.5 ราคา 28,800 บาทครับ วงนี้เป็นแหวนงานโบราณครับ มาด้วยกันทั้งหมด 3 สีนะครับ เม็ดแรกเป็นทับทิมนะครับ เนื้อเนียนเนื้อสวยมากครับ ตำหนินะครับ จุดด่างดำไม่มีครับ เนื้อเป็นกระเบื้องสวยงามดีหมดครับ ส่วนเม็ดตรงกลางนะครับ เป็นเพชรซีกเจียหน้าเหลี่ยมมานะครับ ขาวสะอาดดีมากครับ เพชรไม่นวลไม่เหลืองนะครับ เป็นเพชรงานเก่างานโบราณนะครับ มีการเจียหน้าเพิ่มการเล่นไฟให้กับงานเพชรนะครับ สวยนะครับ เม็ดนี้ 0.40 กะรัตหรือว่า 40 ตังค์ครับ เม็ดใหญ่ครับ เม็ดนี้เป็นมรกตครับ เนื้อสวยนะครับ เนื้อใส เนื้อไม่ตันครับ เชฟพลอยสวยงามดีหมดครับ สังเกตนะครับ เนื้อมรกตไม่มีสีขาวขุ่นนะครับ เนื้อใสสวยงามครับ ด้านในแหวนนะครับ สวยงามทุกเม็ดนะครับ มีแค่ฝุ่นบ้างเล็กน้อยนะครับ ชุบล้างใหม่หายหมดครับ วงนี้ชุบฟรีนะครับ ล้างให้ฟรีนะครับ แจ้งเข้ามาได้นะครับ ส่วนตัวเรือนนะครับ มีการตอกตาไว้นะครับ 90% นะครับ ตรวจสอบเบื้องต้นไม่ถึงครับ ขอตี 75 เหมือนเดิมนะครับ แต่เปอร์เซ็นต์ทองคำสูงนะครับ เกิน 75 เล็กน้อยนะครับ ให้เทียบหน้าแหวนกับขนาดใน10นะครับ แหวนวงนี้ทองคำเยอะนะครับ 6.7 กรัมนะครับ เป็นแหวนไซส์กลางค่อนใหญ่นะครับ มาพร้อมใบรับประกันทางร้านนะครับ ช่วยการันตีว่าเป็นงานพลอยแท้ งานเพชรแท้ และงานตัวเรือนทองคำครับ วงนี้มากับไซส์แหวน 57.5 สามารถเพิ่มลดไซส์แหวนได้ตามปกติ กรณีลดไซส์แหวนเหลือเศษทองคืนพร้อมกับตัวแหวนครับ ชุบล้างทำใหม่แจ้งมาได้นะครับ พี่ๆชอบงานโบราณสไตล์เดิมนะครับ แนะนำไม่ต้องชุบนะครับ แต่อยากได้แหวนงานเหมือนใหม่นะครับ แนะนำชุบได้นะครับ สีจะอร่ามสวยงามนะครับ เหมือนงานทองเยาวราชนะครับ สามารถขอใบเซอร์เพชรหรือพลอยเพิ่มเติมได้นะครับ ใบเล็ก 500 บาท ใบเซอร์ใหญ่ 1,000 บาทมาเป็นเล่มครับ ที่ร้านการันตีขายแต่ของแท้นะครับ ตรวจสอบได้หมดครับ วงนี้ราคา 28,800 บาท ขอมัดจำเพียงแค่ 3,000 บาท เก็บสินค้าไว้ให้นะครับ จ่ายครบเดือนหน้าได้หมดไม่มีปัญหาครับ สามารถนัดรับสินค้าได้ที่ JJ Mall เฉพาะวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะครับ ส่วนต่างจังหวัดสั่งออนไลน์ได้ครับ สินค้ามีวงเงินคุ้มครองจัดส่งนะครับ ถึงมือแน่นอน 100%ครับ ร้านอยู่ที่แม่กลองเปิดแค่เสาร์อาทิตย์จันทร์ต้องนัดล่วงหน้านะครับ สุดท้ายนี้ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบพระคุณครับ